แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเท
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับกรงไก่น็อคดาวน์นะครับกรงไก่น็อคดาวน์นะครับอันนี้ก็ยกสามารถยกย้ายไป ได้ทุกจังหวัดนะครับผมก็
กรงผสมใช่ไหม
ฮะ
กรงผสม
กรงผสมไก่อันนี้ก็นะครับเอาไว้ ผสมไก่ชนนะครับหรือว่าจะผสมไก่อะไรก็ได้นะครับพี่นุ้ยมาดูนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเมทัลชีต นะครับนี่ก็เมทัลชีตนะครับก็ความสูงนะครับก็อันนี้คือระดับเดียวกันเพื่อที่จะกันน้องหมานะครับกันน้องหมากันงูนะครับเพราะเลื้อยขึ้นมานี่ก็ไม่ได้นะครับผมก็อันนี้คือตะข่ายนะครับกันยุงนะครับก็มี
มีตะข่ายสองชั้น
ใช่ตะข่ายตาเล็กอยู่นี่พี่นุ้ยนี่อย่างนี้นะครับ เป็นตะข่ายนะครับส่วนด้านนอกเป็นพลาสติกนะครับตะข่ายพลาสติกเหมือนกันนะครับก็อันนี้นะครับพี่นุ้ยมาดูนี่ อันนี้นะครับแคะแซะแงะหลังคานะครับจะไปติดที่หน้างานนะครับไปติดที่
อ๋อแสดงว่านี้เอาไปส่งเขา
ใช่ยาวไปส่งเขาอันนี้กรงนี้อยุธยานะครับก็แนวที่เป็นแบบนี้นะครับก็จะมี2อันแล้วนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับก็ไปส่งแล้ว1ตัวนะครับแต่อันนี้เจ้าใหม่นะเจ้าหนึ่ง นะครับก็อยากได้แบบนี้เหมือนกันก็ น่าจะกันน้องหมาแหละนะอันนี้ก็คือไฟนะครับไฟเดินไว้แล้วนะครับแล้วก็น้ำ นะครับผมแต่ละช่องนะครับความกว้างอันนี้นะครับ80เซนลึกไปโน่นเมตร40เซน ด้านความสูงนะครับนี่2เมตรนะครับคือ2เมตรคือด้านหน้านะครับด้านหลังคือ1เมตร90เซนนะครับก็ระยะอันนี้นะครับมีกรล็อกนะครับมีกรล็อกมีมือจับดึงนะครับดึงอย่างนี้นะครับ
มีทุกบานใช่ไหม
มีทุกบานนะครับก็เป็น3ช่องแหละ3ช่องก็3บานพี่นุ้ยมาดู นะครับ3ช่องก็1ช่อง1ล็อกนะครับ1ล็อกก็มีไฟมีน้ำนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น ไก่ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเอาใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกรงผสมนะ
กรงผสม
ก็นี่นะครับกรงที่3นะครับล็อกที่3นะครับก็ล็อกที่3ก็จะเป็นสายทิ้งไว้พี่กดทิ้งไว้ประมาณ2เมตรนะพี่กดนะ ก็เดี๋ยวจะม้วนเก็บให้นะครับเป็นปลั๊กเสียบแบบนี้นะครับก็จะเป็นไฟอีกเหมือนกันไฟเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับใส่ทรายแจ่มเลยนะครับไก่ก็จะเป็นไก่เดินทรายนะครับอ่ะพี่น้อยขอดูตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้คือแท้งน้ำนะครับก็เอาน้ำใส่นี่ ลงไปนะครับก็เราก็หมั่นมาดูนะครับทำไมรูมันใหญ่นะครับมือเราจะได้ลงไปได้นะมือบางที
ลงไปเพื่ออะไร
ก็ลงไปขันตัวนี้ไง นะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ล็อกตายไว้นะครับเพื่ออยากจะเปลี่ยนถังใหญ่ๆกว่านี้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันในนี้นะครับเวลา
อ๋อ
เอาน้ำให้ไก่ก็นี่นะครับอันนี้นะครับถ้า เวลาให้น้ำไก่ก็เอายาใส่ที่นี่ได้เลยนะพี่นุ้ย ยาใส่บนนี้ได้เลย นะครับก็สวยงามแหละแข็งแรงด้วยนะครับแค่แซงไงบอกเลยนะครับหลังคานี่ ไปมุงที่หน้างานส่วนตรงนี้นะครับต้องทำการแกะ แล้วก็ม้วนหลบไว้ก่อนนะครับพี่กดเริ่มแกะแล้วนะครับม้วนหลบไว้ก่อนเพื่อที่อะไรพี่นุ้ย
มันจะได้ไม่โต้ลม
มันวิ่งไปมันโต้ลมนะครับก็แค่แงเคยเอาไปวิ่งได้80เองนะครับก็เลยต้องเอาม้วนเก็บไว้นะครับก็อันนี้นะครับ ภาพโดยรวมก็นี่นะครับผมก็ จริงๆแล้วนะครับแคะแซะแงะนะครับก็จะ น็อตนะครับสกรูที่ยิงนะครับก็ประมาณ1คืบนะครับ1คืบก็แข็งแรงนะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะบอกเลยว่าสวยงามนะครับใครชอบ คลิปแบบนี้นะครับหรือว่าอยากทำตามนะครับไม่เข้าใจทักมาถามแคะแซะแงะได้ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ มีราคาให้นะครับผมก็อันนี้ชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ